สวัสดีค่ะ รถกระบะหล่อๆนะคะ สายซิ่งไม่ควรพลาดทุกท่าน รถขับดีทุกอย่างเลยนะคะ ราคาถูกพร้อมใช้พร้อมขับ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ราคาก็เบาๆค่ะ Isuzu D-Max 3.0 Z VGS ปี 2012 นะคะ เกียร์ออโต้ 4 ประตูตัวท๊อปสุด ตัวรถสีดำตัวสูงค่ะ พร้อมใช้นะคะ ราคา 269,000 บาท ราคาตัดเงินสดค่ะ เครื่องเกียร์ดีขับขี่ดีนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 cc ค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะมีจอ 9 นิ้วพร้อมกล้องถอยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าได้ค่ะ ระบบเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซล บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนัก รถสวยตอบโจทย์การใช้งานแบบนี้ สนใจทักคุยได้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป รถอยู่ลำลูกกาคลอง 6 ค่ะ เน้นตัดสดต่อรองได้นะคะ ต่อรองคุยหน้างานได้เลย เข้าไปดูตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ จัดทรงยีราฟแคะสวยๆ พร้อมมีของแต่งเล็กๆ น้อยๆ รีแมป มีวัดบูท ดิฟฟี่ ครบนะคะ ภาษีพรบ 69 ค่ะ สนใจนัดดูตัวจริงก่อนนะคะ มีเบอร์โทรใส่ใต้คลิปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ